นี่ผักกระแยงพี่น้อง สุดท้ายบ่ได้ไปขาย ฝนตก กระปู เอากระปูมาไว้จี้
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ
อันนี้สิก้อยกุ้ง
อีแม่สิก้อยกุ้งยามเช้า
แม่กุ้งมันเต้นดองดอง เป็นตาแสบบ่
จะสิก้อยดิบ
แล้วก็ขัวเอาคนนี้
นี่กะ แม่อ้อม ปลาข่อที่น้องหามา
ใส่ผัก กับผักแค่
ใส่ผักแค่ผักอันนี้ กะสวัสดีเด้อว่าสิไปขาย อันน่ะบ่ได้ไปซ้ำพี่น้องฝนตก แต่ว่าไปตลาดซื่อๆเนาะ นี่ ซื้อมัน อันนี้มากินเนาะมีประโยชน์ ซื้อมันซื้อบักอื้อ มันหนึ่งกิน
คิดว่าคนสิบ่มีก็บ่มีอีกเนาะ
คนย่างอ่ะบ่มี
เออคนย่าง
แต่ว่าไม่ขาดนะมีไม่ขาดนะขายของน่ะมีเขาก็ขายบ่ดีดอกพี่น้องเพราะว่าฝนตก คนไปย่างบ่ค่อยมีนะถ้ามิดข่อยว่าสิไปขายผักกะแยง
ฝนตกหลับ
แต่ก็เปื้อนมันก็ทางเปื้อนแน่เนาะ ก็เลยบ่อยากไปมื้อหน้าเนาะว่าสิไปขาย มื้อหน้าก่อน สิไปขายผักกะแยงอีกไปเก็บมาไว้ขายตัวนี้ก็สิตากแห้ง ตากแห้งไว้กินเนาะพี่น้องผักกะแยงอยู่ทางนี้เขาสิตากแห้งไว้กินนะ ไว้กินตอนยามแล้งเนาะแม่เนาะ ยามแล้งยามอันนี้
นั่นแหละมันก็หอมนะหอมคือกัน
ตากแดดใบให้มันแห้งแล้วเราก็มาใส่ถุงไว้พี่น้อง เราก็เอาไปกิน
อ่ะสิ ขันสมมันเลยได้มาใส่หมก เหมิดบ่
เออท่านเนี้ย
เออ เออ
โอ้กุ้งมันโดดออกมาจะไปเหยียบมัน แม่สิก้อยกุ้งคือเก่าพี่น้อง กุ้งซื้อ ฝนตกมันก็สิถือกุ้งหลายเนาะ
เขาใส่งู บาสิซื้องูมาใส่อยู่
เจ้านะ
เออ ซื้อมาให้น้องซูให้เขาใส่
เออเนาะเฮ้ย
งูกุมันหัดตอนนี้เขาวนมาขาย
ปีหน้าก็ซื้อ
คันบ่ ไปคันบ่ปีหน้าก่อน จะน้อยมันก็สิเบิดหูอัด
ก้อยกุ้งแซ่บๆตอนเช้าพี่น้อง ฝนกับมื้อนี้แดดมื้อสุดท้ายเนาะเพราะพายุเข้า3มื้อ อื่นก็คือสิแดดนั่นแหละก็สิได้ลงมือเกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้
อืม
พอข้าวเหลืองเบิดแหละ
ข้าวสุก มะนาวก็บ่มีนะ กุ้งเต้น ดองดอง
อยากกินข้าว สินึ่งอันนี้ก็
บ่ยากพี่น้องเอ้ยปรุงลงบาดเดียวแล้ว ก้อยกุ้ง พริกลง กับขัว ที่ อืม
แซ่บได้
อืมน้องอยากเอา สิงไคตัวนี้
จะใส่จิ้งไข่น้ำ
ใส่สิงไคอีกแล้วสูตรไทย เคยเห็นเขาเฮ็ดคือจั่งแซ่บเขามาแต่ไทยหั้นบ่เวียง
บ่
อืม บ่เวียงเลาซอยสิงไคลงคันได้อยากกินก้อยกุ้ง แซ่บเบิดใจ
แล้วมันก็หอม
มันก็หอม หอมป้อมหอมบัว โอ้ถึงสร้าง คันบ่ก้อยแต่เช้านี่มันสิตาย ถ้าไว้ยามเพลมันสิบ่แซ่บ เดี๋ยวก้อยซะ
เกลือไก่อีก หากันนี้ว่าสิมาใส่
ไก่ก็ปะไว้หั้นแหล้วยังสิอ้อมอยู่ได้มื้อ
มันอันนี้ปอกเปลือกมันจะ ไปเบิ่งหมากนี่หันส่งสิมัน
อืม มันแล้วเนี่ย
ข่อยทำอีทน่ะข่อยสิเอา
คันมันแก่อืม
หมากข่อยเอาหมากนี่แล้วสิหยิบหมากนั้นให้ข่อยมาก่อนนอนนะ
เออ เดี๋ยวมันมา
ข่อยก็เลยเอาหมากนี้เบิ่งทรงมันทรงสิมันนะเปลือกมันแนวนี้ฮะหมากอื่น
ล้างดีๆแต่ก็นึ่งโลด
ปอกเปลือกก่อน
ปอกมันเฮ็ดหยังเปลือกมันบางๆมา
หม้อหมกอื้อนี่ เฮ็ดจั่งใดวะ อันนี้มันออกก่อนเนาะ
เบิ่ง
ผ่าจั่งซี้เนาะแม่
ผ้าจั่งซี้นี่เด้
มันก็มุ่นแต่ว่า
มันก็มุ่นโอ้มันได้มันอื่น
นี่ เออ <laughs> เลือกถือเคย ดีนะ
โอ้ มันอีดี
ซื้อหมกอื้อนะเคยเห็นหมามันเป็นแนวนี้เห็นมันสิมัน ขอผ่าจั่งซั้นนะแม่ผ่าคือข้อยผ่านะ ซื้อลงไปเลย
ผ้าให้มันได้สีก่อน โอ้ยเอาผ้ามา มันอ่อน มาจิมันออก เอาที่หน่อยอ้าวโอ้
โอ้
มาอีดีเลยโอ
เออหูเนาะ
้
มันอดี
งามแนวนี้ โอ้ยจะเป็นมัดเฮ้ยพอ
เลือกถือเคยตาดี
เดี๋ยวตัวถือ
ข่อยเบิ่งทรงมันสิมันหั้นนะแบบนี้บักอื้อเคยเห็น
อืม
เบิ่งบักอื้อมันเด้อบ่มันนะเบิ่งเป็นอยู่ พ่อและแม่บ่
พอแล้วบ่
เอาเผืองน้อยๆเอาอีกเผืองน้อยๆ
อืม
เอาไว้กินได้มื้อ
อืม พอบ่เบิด
โอ้ในมันเนาะเอาไว้หนึ่งเอาไว้หนึ่งเด้อเอาไว้ขัว ในมันก็มีประโยชน์เด้
อืม
ในมันประโยชน์ได้คือกัน
เบิดแล้วเด้อ
นี่พี่น้องก็สิหนึ่งเนาะบัดนี้ แป๊บ หนึ่งแล้วพี่น้อง เด้อ อือกับมันเนาะ มีประโยชน์ เยอะ ไปกินข้าวพี่น้องบัดนี้ ปิด แม่แตงแล้วเด้อ มีแกงอ่อมกับก้อยกุ้ง ก้อยสุกก้อยดิบ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินข้าว
ก้อยกุ้งแซ่บๆพี่น้อง
ข้าวกินน้ำ ไปแล้วไปแล้ว อืม
ก้อยกุ้งอ่อมปลา
เดี๋ยวพอไปธุระพี่น้อง กินสี่คนมื้อนี้ ก้อยกุ้งอ่อมปลา ก้อยดิบของอีแม่
แม่มากินด้วยก็ดิบเนาะ
มี FC คอมเมนต์ว่าซื้อยามากินแหน่เด้อ กินแล้วนะ
เป็นหยังดอก
จริงๆก็ควรกินยาและเพราะว่า
กินยายังขายไม่ท้องเนาะ
อืมตอนเฮาบ่กิน10 ปีบ่กินจักเทื่อ
มันจะเป็น
เป็นบ่เชื่อเนาะ
พยาธิเนี่ยมันจะเข้าไปในตับแล้วก็เป็นโรคตับ
ไปแม่นนะครับ
เป็นมะเร็งตับ เห็นว่าผู้เฒ่าเราเสียญ้อนตับค่ะ นั่นแหละกินดิบ
บ่ดิบก็เป็นคือกันโดย แต่เขาบ่ได้กินจักเทื่อก็เป็นมะเร็งตับ ก็อายุสั้นกว่านี้ก็มี
อืมก็
บ่
แล้วแต่
กินได้แม่
กินดิบก็กินผัก
ตามเหตุมัน
ผักสุกผักดิบนี่ก็มี
มันเป็นนำผักนำอาหารสารพัด เป็น
มาทอดมาให้
ชื่อ
คือเอาคือผัก
ได้ได้เนาะ
บอกว่ามาขาย ในยามมื้อเช้า
ได้เติบอยู่
อยากกินข้าว
ลาบเทาแซ่บๆเนาะ
ลาบเทาก็ยังแซ่บ
เออบ่ใช่เหงื่ออิหยังก็เข้าช่วยเนาะ เอาไปใส่ซื่อ
ย่างเนาะ
ไม่ใช่อะ
ไปซื้อเอาหมูตัวที่ป้าก็ได้ ปลาแดกซองกระปุกแล้วนะ ป้าให้ก็ ปลาน้อยปลาใหญ่ถือเบิดกุ้ง
มันเข้าตามน้ำไหลบ่แม่นเด้อจะได้
เอาตัวที่ อืม
มันเข้าเองนี่บ่
อืม
โง่หั่นนะ
อืมมันบ่ค่อยอยาก